รรมถอดบทเรียน Best Practice ครูนะครับ ชื่อผลงานนะครับเป็นการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning หน่วยการเรียนรู้การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมรายวิชาการป้องกันการทุจริตชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับซึ่งโรงเรียนจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะครับที่มาและความสำคัญเกิดจากปัญหาคอร์รัปชัน และยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีและรวมทั้ง คณะกรรมการของปปชนะครับร่วมกับทางสพท.ได้จัดหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาให้นักเรียนทั่วประเทศนะครับได้เรียน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาซึ่งทางโรงเรียนก็ได้จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดสถานการณ์ โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับจึงไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติดังนั้นผู้นำเสนอจึงได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอน แบบผสมผสานหรือ Blended Learning ขึ้นนะครับโดยมีจุดประสงค์คือนะครับหนึ่งเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนด้วยการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานเรื่องการคิดแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมนะครับรายวิชาการป้องกันการทุจริตสองเพื่อศึกษาความพึงพอใจการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบผสมผสานเรื่องคิดแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมรายวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับ เป้าหมายทางปริมาณนะครับนักเรียนทุกคนมีคุณลักษณะตามโรงเรียนสุจริตในระดับดีเยี่ยมสองนักเรียนทุกคนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดีเยี่ยมสาม นักเรียนมีความพึงพอใจในการเรียนรู้แบบผสมผสานอยู่ในระดับมากขึ้นไปนะครับ เป้าหมายคุณภาพนะครับนักเรียนเกิดคุณลักษณะห้าประการของเรียนสุจริตสองครูผู้สอนจากการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ กระบวนการผลิตงานก็ การจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานนี้ใช้รูปแบบ Atley Model นะครับซึ่งตัว A ย่อมาจาก Analyze แปลว่าวิเคราะห์งานวิเคราะห์นี้นะครับเริ่มจากการวิเคราะห์ผู้เรียนนะครับว่าผู้เรียนมีความสนใจมีความถนัดอย่างไรวิเคราะห์ความจำเป็นของสถานการณ์ซึ่งเกิดจากสถานการณ์โรคระบาดไม่สามารถเปิดเรียนได้ปกติบางทีก็ปิดปิดเปิดเปิดนะครับกลับไปกลับมาทำให้การเรียนการสอนนั้นไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สามการวิเคราะห์เนื้อหาสาระของรายวิชาการป้องกันการทุจริตซึ่งมีทั้งหมดสี่หน่วยซึ่งจากการวิเคราะห์พบว่าหน่วยที่หนึ่งเรื่องการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนั้นเป็นเนื้อหาค่อนข้างยากและเป็นเนื้อหาใหม่ดังนั้นเมื่อวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับทางก็จึงได้มาออกแบบนะครับดีดีไซน์นะครับการออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning โดยวิเคราะห์เนื้อหารายวิชาและความจำเป็นหรือสื่อต่างๆหรือผู้เรียนเนี่ยก็พบก็จะได้นะครับในทั้งหมดเจ็ดแผนนะครับเจ็ดแผนการเรียนรู้ก็จะจัดในอัตราส่วนนะครับออนไลน์ต่อออนไซต์เท่ากับ หกสิบ ต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นนะครับก็ จะ เอานำไปพัฒนาหรือ develop นะครับการพัฒนานั้นก็จะเป็นการนำหน่วยการเรียนรู้ทั้ง การสร้างสื่อหรือร่างแผน ทั้งหมดเจ็ดแผนสื่อผสม แบบทดสอบไปหาคุณภาพ โดยไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจำนวนสามท่านนะครับจากนั้นก็นำสื่อและแผนการสอนไปทดลองใช้กับนักเรียนกลุ่มตัวอย่างกลุ่มตัวอย่างก็คือนักเรียนม สี่ ปีที่แล้วที่ได้เรียนไปแล้วนะครับเพื่อไปหาศักยภาพของสื่อจากนั้นเมื่อเราได้การพัฒนาสื่อแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติหรือ I implement นะครับ การนำไปสู่ปฏิบัตินั้นผู้สอนจะต้องสร้างความชำนาญในการใช้สื่อเพื่อป้องกันความผิดพลาดและการสะดุดหยุดลงก็อาจจะทำให้การเรียนการสอนไม่มีความต่อเนื่องหรือไม่มีประสิทธิภาพได้นะครับสองนะครับการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานนั้นมีทั้งหมดเจ็ดแผนในการเรียนแต่ละแผนก็ควรจะมีการบันทึกหลังแผนการบันทึกหลัง ดี ไอ แล้วก็จะต้องมีการประเมินผลนะครับการประเมินผลนี้นะครับก็ทำได้โดยใช้แบบทดสอบหรือวัดผลสัมฤทธิ์ก่อนและหลังเรียนนะครับจากนั้นก็มาประเมินความพึงพอใจในต่อสื่อที่ใช้นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็จะต้องมีการวัดทุกขั้นตอนของการดำเนินงานทั้งขั้นวิเคราะห์ขั้นออกแบบขั้นพัฒนาและขั้นปฏิบัติเพื่อจะทำให้เกิดคุณภาพในการจัดการเรียนรู้ต่อไป ผลการดำเนินงานนะครับผลการดำเนินงานก็ จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ ใช้แบบวัดผลสัมฤทธิ์ก่อนและหลังเรียนปรากฏว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนถึงร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็วัดความพึงพอใจนะครับจากการเรียนแบบผสมผสานหรือ Blended Learning ก็จะพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจนะครับรวมค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามสาม จากคะแนนเต็ม ห้า ซึ่งอยู่ในระดับมากนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับก็ หนึ่งนะครับต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายทั้ง ครูเพื่อนครู ในกลุ่มสาระครูในโรงเรียนผู้บริหารตลอดนักเรียนนะครับผู้ปกครองด้วยนะครับก็ต้องมีส่วนร่วมในการจัดการ เรียนรู้แบบผสมผสานนี้นะครับ แล้วก็สองนะครับผู้นำเสนอผลงานนะครับเป็นวิทยากรแกนนำตัวคุณของปปชซึ่งผ่านการอบรมการคิดแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมหรือ conflict of interest เราเข้าใจในเนื้อหาก็จะสามารถไปออกแบบการเรียนรู้ให้สอดคล้องนะครับ กับ จุดประสงค์และการวัดและการประเมินผลซึ่งการออกแบบและวางแผนนั้นถือว่าเป็นการทำอย่างระบบ อย่างเป็นระบบทั้งกิจกรรมการเรียนรู้จุดประสงค์และก็การวัดและประเมินผลตลอดจนสื่อนะครับ ต่อไปนะครับบทเรียนที่ได้รับนะครับการทำงานก็จะต้องมีการทำงานอยู่ทั้งหมดสี่ขั้นนะครับเริ่มจากขั้นที่หนึ่งก็ต้องขั้นเตรียมพร้อมนะขั้นเตรียมพร้อมนี่สำคัญมากโดยเฉพาะการเตรียมนักเรียนนะครับต้องเตรียมนักเรียนและสำรวจนักเรียนว่านักเรียนใช้สื่ออยู่ในระดับไหนแล้วมีอุปกรณ์ เพียงพอหรือเปล่าผู้สอนผู้สอนจะต้องศึกษาโปรแกรมที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เช่นโปรแกรม Google Classroom โปรแกรม Zoom โปรแกรม Meet หรือว่าแม้แต่นะครับช่องทางติดต่ออย่างการประชุมทาง ไลน์ หรือช่อง YouTube อย่างจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน Google Classroom นะครับเพราะจะมีการส่งงานการจัดงานดังนั้นตรงนี้นะครับก็จำเป็นนะครับจะต้องจัดการเรียนรู้ให้ เป็นไปตามแผนที่ได้เขียนไว้หรือได้ออกแบบไว้นะครับ ต่อไปนะครับขั้นที่สามนะครับขั้นติดตามผลต้องคอยสังเกต การร่วมชั้นเรียนของนักเรียนอยู่ตลอดเวลาเพราะการเรียนออนไลน์บางทีก็จะค่อนข้างเครียดเพราะนักเรียนอาจจะเรียนหลายวิชานะครับก็ควรจะมีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนถามไถ่นักเรียนนะครับแล้วก็ติดตามการส่งงานไม่ส่งงานก็จะเห็นได้ชัดเจนดังนั้นครูก็ควรจะสอบถามแล้วก็มีความเป็นกันเองในการพูดคุยกับนักเรียนนะครับขั้นประเมินผลนะครับก็ประเมินเพื่อจะตอบว่านักเรียนนะครับเรียนรู้อะไรจากบทเรียนได้มากน้อยเพียงไรนะครับแล้วก็ผลการเรียนรู้นักเรียนเป็นอย่างไรและสื่อผสมและมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การเผยแพร่และการยอมรับและรางวัลที่ได้รับนะครับในเมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับผู้นำเสนอได้นำเสนอการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาและเป็นตัวที่ได้รับนะครับในเมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับผู้นำเสนอได้นำเสนอการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาและเป็นตัวแทนของภาคเหนือและเป็น ได้ไปนำเสนอระดับ ประเทศนะครับก็ได้รางวัลในระดับดีเยี่ยมนะครับ ได้รับการยอมรับให้เป็นผู้ขับเคลื่อนนะครับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในระดับมัธยมศึกษาในจังหวัดพื้นที่จังหวัดลำพูนลำปางพร้อมทั้งโรงเรียนประถมในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เงื่อนไขของความสำเร็จและข้อเสนอแนะในการนำนวัตกรรมไปใช้ต้องบอกเลยนะครับว่านวัตกรรมนี้สร้างขึ้นในเงื่อนไขภายใต้สภาวะไม่ปกติคือการเกิดสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับดังนั้นการที่จะเอาไปใช้ ก็ควรจะลำดับขั้นตอนและ จำเป็นจะต้องวางแผนอย่างรอบคอบและก็สำรวจความพร้อมของนักเรียนและติดตามผลการเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับ และ ผู้สอนสามารถนำสื่อผสมนี้นะครับไป ปรับประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับ การสอดคล้องครับกับคุณลักษณะห้าประการของเรียนสุจริตนะครับเรื่องส่วนใหญ่แล้วเรามีการวิเคราะห์แผนการสอนกับ คุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริตอยู่แล้วดังนั้นจะมีอยู่ในทุกแผนแต่ละแผนอาจจะไม่สอดคล้องในทุก ทั้งห้า ทั้งห้าประการแต่ก็จะต้อง มีสอดคล้อง กิจกรรมที่สอดคล้องกับปริยาโรงเรียนสุจริตก็เช่นกันครับ การปลูกฝังการป้องกันการสร้างเครือข่ายนะครับการปลูกฝังนี้นอกจากจะมีการสอนในแผนการสอนแล้วก็จะต้องมีการปลูกฝังให้นักเรียนปฏิบัติในชีวิตสองนะครับการป้องกันการป้องกันนี้นะครับจากแผนการเรียนรู้ที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยจะเป็นความรู้ในเรื่องจริยธรรมในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญาในเรื่องของวิธีคิดแบบฐานสองฐานสิบอันนี้ เรื่องของกฎหมายเนี่ยนะครับให้ความรู้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้นักเรียนไปกระทำผิดนะครับการสร้างเครือข่ายเนื่องจาก ผู้นำเสนอเป็นวิทยากรตัวคูณและขับเคลื่อน หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาใน เขตพื้นที่สพมสามสิบห้านะครับหรือลำปางลำพูนอยู่แล้วก็มีเครือข่ายหลายๆโรงเรียนก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่ตลอด